ไปเที่ยวกันค่ะทุกคน วันหยุดเยอรมัน วันหยุดเยอรมันไปเที่ยวกันไหม ใบไม้กำลังเริ่มร่วง วิ่งในทางด่วนหมุนติ้วติ้วพี่น้อง อินเทอร์เน็ตเยอรมันห่วยห่วย <laughs> ขนาดขึ้นทางด่วนก็ยังเน็ตหมุนติ้วติ้วทุกคน ซ้ำใจมาก อินเทอร์เน็ตไม่ค่อย อินเทอร์เน็ตเยอรมัน สาวนาสิไปนั่งเรือพี่น้อง บวก ก็สิลามา แต่บ้านสาวนาห่างจากฮัมบวร์ก 280 กิโลเมตร โอ้ย อินเทอร์เน็ตบ่ได้เรื่องอีหลี <laughs> ไลฟ์ไว้หั่นล่ะ มีหมู่คุย หาเพื่อนคุยตามทาง หมุนติ้วติ้วอยู่ เออ รถติด อินเทอร์เน็ตหมุนติ้วติ้วเนาะ ท้องฟ้าก็งามงาม บ่เห็นซ้ำ บาดเทื่อนี้ มันหมุนน่ะ ทุกคนทำใจหน่อยนะ อินเทอร์เน็ตเยอรมันนี่ห่วยจริงๆ ห่วยแตกเลย หาเพื่อนคุยตามทางกับอินเทอร์เน็ตคือไม่ได้เรื่องอ่ะ เออ ไปเที่ยวฮัมบวร์กพี่น้อง สิพาไปนั่งเรือ ล่องเรือฮัมบวร์กไหม ฝนจะตกห้ามมาเที่ยวอากาศก็ไม่ดีหรอก จะไปหาพี่พิมพ์ จะไปหาพี่พิมพ์นะคะ พี่พิมพ์ ติวติว หมุนอะไรนักหนาเนาะ มันเป็นบางส่วงอะพี่น้อง ส่วงบ่มีเน็ตก็มี ฝนตกห้ามนะ ไปเรื่อย เรื่อยไปเรื่อยๆ ใบไม้จะร่วงอะ ใบไม้ก็จะร่วง อากาศก็เริ่มหนาว ฝนก็จะตกละ ไปเที่ยวฮัมบวร์กกันดีกว่า ตื่นขึ้นแต่งตัว นึ่งข้าวทอดไก่ <laughs> ย่านอดตาย <laughs> บ่ล่ะ <laughs> ย่านหิวกลางทางอะ ที่จริงกินหยังก็ได้ แต่อยากเพื่ออยากกินข้าวเนาะ ห่อข้าวเหนียวไว้นำแหน่พี่น้อง ขับไปเรื่อยๆ ไปอยู่ถึงวันอาทิตย์พู้นล่ะ ไปเที่ยว ฮัมบวร์กมันมีล่อง เดี๋ยวจะพานะ ถ้าไปล่องเรือนี่หนาวนะ ทำใจนะ อินเทอร์เน็ตไม่ดีเลยเยอรมัน หมุนติ้วติ้วอย่างนี้แหละ เออ เมืองไทยคืออินเทอร์เน็ตดีแท้ เยอรมันนี่อินเทอร์เน็ตไม่ได้เรื่องเลย อินเทอร์เน็ตห่วย ชาวบ้านเขาอยู่เมืองไทยน่ะ อินเทอร์เน็ตมือถือเขาน่ะ ขึ้นเขาลงห้วยก็มีเว้ย อยู่นี่ไม่ปรับปรุงเลย คือบ้านเมืองเขาก็หรูหราอยู่นะ เพื่อขึ้นเขาสูงๆมันจะมองเห็นไหม มาเป็นเพื่อนคุยกันทุกคน เจ้าของห้องก็นั่งรถราคาหลายล้านขึ้นนั่งบ่สะดวกแท้มันแคบ เอาสิให้เมืองคนตื่นแต่เช้าทำไมขี้เหร่หัวเศร้า หัวเศร้าหงอกอะหัวเศร้าหงอกหัวเศร้าหงอกแล้วนะคะ จะไปเที่ยวหรือกบสิคนตื่นนอนบ่สาง <laughs> ยังไม่สางอยากหาเพื่อนคุยเน็ตก็บ่อำนวยเนาะทุกคนไหนมาปรับสีสีทำไมมันเป็นอย่างนี้ สีไม่แจ่มเลยหากลืมฉันได้ไม่ลำบากเธอก็ควรจะจากฉันไปส่วนตัวฉันเดี๋ยวก็รถติดตรงออสนาเบิกนี่รถติดมันน่าจะมีแอปเพื่อ TikTok ให้งามๆพี่น้องตรงนี้มันไม่มีแอปให้แต่ว่านี่ก็ไม่ใช่แอปหรอกอะไรมันไม่มีเน็ตหรอก มาดูเขาขับรถ ขับรถรถเลย อ่านออกบ่พี่น้อง ดอร์ทมุนด์ไปทางใด ตั้งแต่มาอยู่เยอรมัน ไปอยู่เทื่อหนึ่ง ไปฮัมบวร์ก ไปกับหมู่ ลาว สวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันเด้อ ลาวบ่ ลาวแอนด์ไต้หวัน สวัสดีนะคะ <laughs> อันอินเทอร์เน็ตก็บ่ค่อยดีดอก ลาวอุ่นไต้หวัน ชื่อจั่งใด ลาวอุ่นไต้หวัน ที่จริงเยอรมันก็พัฒนานะ แต่อินเทอร์เน็ตตามถนนนี่ไม่ได้เรื่องเลย ตามถนนตามป่านี่ไม่ได้เรื่องเลยทุกคน ช่วงบางตอนที่มีเน็ตบ่มีเน็ต <laughs> มีเน็ตบ้าง มีเน็ตบ้าง ยินดีได้รู้จักนะ ลาวอุ่นไต้หวัน สาวนาไปติ๊กต็อก ชอบไปฟังคนลาวเพิ่นมาทำงานในเมืองไทย เพิ่นเว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ครับ ขอบคุณนะครับ สาวนาชอบไปเบิ่งเพิ่น วิถีชีวิตเพิ่นมาเฮ็ดงานต่างแดนเมืองไทยเนาะ บางคนก็ฮู้จักเจ็บ สาวนาชอบเว้าลาวเด้ เพิ่น สาวนาชอบไปฟังเด้อ ชอบไปฟังเพิ่นเฮ็ดคลิปลงติ๊กต็อกอะ เพิ่นเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยอะ -1 บ่มีคนกดไลค์ให้สาวนาดอก <laughs> สาวนาชอบไปเบิ่งอีหลีใด อันพี่บ่าวลาว ที่น้องๆ ที่เขามาเฮ็ดงานเมืองไทย เขาเว้าวิถีชีวิตเขา เขาเฮ็ดงานหยังอีหยังเนาะ โอ้ หลายคนเลย หลายแฮง จะชอบเปิดเบิ่งเขาเว้าลาว มันม่วนดี เว้าลาวม่วนดีนะ สาวนาก็ฟังออก สาวนาก็ลาวศรีสะเกษ สาวนาก็ลาวศรีสะเกษนั่นล่ะ ลาวศรีสะเกษ ไต้หวันบอก ข้อยอ่านถูกไหม ไปไหนอีกล่ะ ข้อยไปเที่ยวฮัมบวร์กพี่ยอด <laughs> ไปเที่ยวฮัมบวร์กครับพี่ วันหยุด วันหยุดหนีไปเที่ยวแหละ วันหยุดเยอรมันน่ะ ก็เลยหยุดเสาร์อาทิตย์นำเลย มื้อนี้วันหยุด วันศุกร์ มื้ออื่นวันเสาร์เขาเฮ็ดงานกันอยู่เป็นบางบ่อน วันอาทิตย์เขาก็หยุดทุกบ่อน นอกจากโรงงานเป็นบางที่ งานเร่งเขาก็บ่หยุดนะ ภาพแตก มันแตกอยู่แล้ว มันบ่มีเน็ตในทางด่วนน่ะแม่ ทางด่วนเยอรมันนี่บ่มีเน็ตนะ เน็ตจะได้แค่นี้ล่ะพี่ พี่ยอด เน็ตเยอรมันได้แค่นี้ งึดแฮง น้องสาวผมก็ไปทำงานอยู่ไทยค่ะ สาวนาเห็นเขาลงคลิป เขาเรื่อง เขามาเฮ็ดงาน บางคนก็ฮู้จักเก็บ มาทั้งผัวทั้งเมียก็ โอ้เนาะ สาวนาก็เบิ่งเพิ่นได้ ชอบเบิ่งอยู่ หลายช่องอยู่ดอก เพิ่นก็เฮ็ดคลิป พากันเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ ลงให้เบิ่งเนาะ เออ เหมือนสาวนามาอยู่เยอรมันนี่ล่ะ ก็ถ้าฮู้เฮ็ดคลิป เฮ็ดหนูมันติว เฮ็ดหนูมันติวอยู่นี่ มันน่ากลัวบ่ ข้อยเห็นคนไทยหมู่ข้อย หมู่โรงงานคือกัน เขาไปเก็บผลไม้ตั๊ว ไปเก็บผลไม้ เก็บผักอยู่อิสราเอลนะ บ่ฮู้ว่าเขากลับบ้านยัง ก็บ่เคยได้ถาม ก็เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนสมัยโรงงานน่ะ เห็นโพสต์อยู่เพจอยู่ว่าทำงาน 2 ปี หรือปีหนึ่งต่อวีซ่า ไปเก็บองุ่นบ่ หรือเก็บหยังข้อยบ่ฮู้ สมัยนั้น สวัสดีนะคะทุกท่าน สาวนาพาไปเที่ยวฮัมบวร์ก ไปนั่งเรือไหม อากาศหนาวจังซี้ โอ้ย หน้าร้อนก็บ่ไป พอดีทำธุระเสร็จ <coughs> ทุกอย่างก็เลยอยากเปิดสมอง อยากเปิดสมองก็เลยไปหาบ่อนเที่ยว สวัสดีครับ ไปเที่ยวไหน ไปเที่ยวฮัมบวร์ก แบงค์ แบงค์สบายดีไหมตัวเอง จะพาไปล่องเรือเมืองบรรยากาศฮัมบวร์ก เมืองใหญ่ๆ เนาะ แต่สาวนาไปมันก็หนาวแล้วล่ะ 14 องศาน่ะ มื้อนี้ฝนบ่ตก มื้ออื่นฝนตกแท้แน่นอน แต่จะตกไหม จะไปเมืองถนนข้าวสาร อินเทอร์เน็ตยังจะเป็นแนวนี้ฮะ บ้านเฮาอินเทอร์เน็ตมันเป็นอย่างงี้ บ่แม่นมันค้างเนาะ สาวนาบ่มีเน็ตเนาะ แย่มาก เดี๋ยวสองคนขอรอ สิจุ่มน้ำได้บ่ล่ะ บ่ได้จุ่มเด้อ หนาวบ้านนี่ เออ หนาว 13 14 องศาเอง น้ำก็ไม่ให้โดน <laughs> ไปขี่เรือเล่น มันงามเด้เขาว่า <laughs> คนร่วง <laughs> คนร่วง บ่เห็นหยังเลย ถนนหนไม่ให้ ถนนงามๆ